ผมให้หนึ่งร้อยบาท
ให้จริงเหรอคะ
แล้วก็ซื้อตัวอันนี้ได้ไหมคะ
ซื้อต่อ
เออ
ให้
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ซื้อมาแปดสิบค่ะ
ผมให้หนึ่งร้อยซื้อตัวได้ไหมคะ
นะ
อ่า
เดี๋ยวหนูทอนให้
ไม่ต้องทอนเอาหนึ่งร้อยครับผม
ขอบคุณค่ะได้ค่ะได้ได้
ครับผม กินเครื่องดื่มอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าครับผมกินอะไรครับ
ชาไต้หวันไต้หวัน
อ่าโอเคครับช่วยช่วยผมสั่งด้วยได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ
เหมือนกันครับ ครับผมเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวส่งถ้วยครับ
บ๊ายบาย
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ เออเราจะไปกินข้าว มีลูกชิ้น นุ่ม รู้สึกรสชาติที่สารคามติดหวานใช้นมไข่มุก ยี่สิบบาทถูกด้วยแล้วก็น้องบอกว่าอร่อยด้วย หวานน้อยไม่ได้หวานมากขอบคุณที่น้อง น่ารักน่ารักน้องหาที่ใช้พาลงด้วยนะขี้ร้อนเห็นเขาเห็นเขาเห็นอะไรที่มันร้อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ